วันนี้นะครับ จะพามาตบบอสนะครับ เมืองซอเบสนะครับ เมืองหิมะนะครับ มาดูกันครับว่า จะสู้มันได้ไหมนะครับ level 52 นะครับ ผมลองมาหลายครั้งละ แต่ก็สู้ไม่ได้สักทีครับ มาลองดูครับครั้งนี้ว่ามันจะได้ไหมนะครับ ส่วนมากเจอก็ มันจะใช้ Attack ธรรมดาครับ กับเวทนะครับ ผมกันเวทก่อนเลยกันเนี่ยครับ ซึ่งจะใช้คือมันใช้บ่อยทั้งคู่ครับ มันกะยากครับ ต้องเสี่ยงดวงดูครับ นี่ อันนี้ใช้เวท2ครั้งเลยนะครับ ผมสู้มาหลายครั้งมากเลยดูครั้งนี้ผมจะฆ่ามันได้ไหม โอ้โหเลือดมันตั้งเยอะ ผมก็ตีเบาๆ dispel นะครับ มันจะทำให้เราไม่ว่าใช้ skill ได้1 turn ผมไม่ strike ใส่มันอยู่แล้วครับ อันนี้ ก็คือพยายามอย่า strike ใส่บอสนะครับ แนะนำเลย ถ้า strike ใส่นี่ โอ้โห ขนาดตีธรรมดายังหนักครับ ใช้เวทใส่ผมเลยสิ โอ้โห โดนตีผมแล้วเสียวเสียวตีธรรมดาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะ ตีธรรมดาหรือใช้เวทครับ พอๆกันเลยนะครับ อ้าว ใกล้เคียงครับ อ้าว มาเลยอย่างนี้ เรียบร้อยครับ น่าจะชนะนะครับ บอสเมืองซอลเบสนะครับ ผม refresh ก่อน โอ้โห หนัก หนักจริงๆ เรียบร้อยครับ ตบบอสอีกหนึ่งเมืองสำเร็จนะครับ โอ้โห ได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคเลยครับ ไม่คิดว่าจะชนะนะครับ ตัวนี้ผมสู้มาหลายรอบมากครับ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียกับเพื่อนๆนะครับ เวลาเจอบอส เมืองซอลเบสนะครับ หรือเมืองหิมะนะครับ พยายามนะครับ ใช้ กันเวทนะครับ เพราะว่าเวทมันก็ค่อนข้างแรงครับ สำหรับสายเวทก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว แต่ผมเป็นสายกายภาพนะครับ ก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียกับเพื่อนๆได้นะครับ งั้นคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ